อะไรเนี่ย
สวัสดีนะครับ
110 บาท ทอน
ทอนไหมคะ
แม่ค้าทอน 110
ทำไปด้วยขายไปด้วย
เป๋าอยู่ข้างใน
ทอน10 บาทจ้า เฮ้ย ทอน10เอาทอน90 บาทโทษที
<laughs>
sorry sorry
สวัสดี อุ๊ย
บอกพ่ออีก โอ้ย
กระเป๋าเด็กอยู่ตรง
สวัสดีนะครับผม
ในกระเป๋านู่นกระเป๋าดำนู่น
นี่เดี๋ยวค่อยเอามาให้10 บาท อ๋อจ้าโอเค อันนั้น ไม่ป่าโอ้ยหลงสาวระบาดทั้งป่าทั้งหน้า
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทั้งหน้าทั้งป้า
ทำไมคะตรงเนี้ย
เอาไว้ก่อนแม่มาไว้นี่
จะไผเป็นไผเด้อวันที่นี่เด้อดิ
ไว้นี่ก่อน
สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราสอนอยู่ที่อำเภอสามพรานนะครับผมแต่ว่า
สามพราน
ผู้เรียนของเราเองนี่นะครับเดินทางมาไกลมากนะครับผมมาจาก จังหวัดสตูลนะครับผม
สตูล
ก่อนหน้านี้ก็ดูแต่ ในไลฟ์สด <laughs> พี่นันจะดูแต่อาจารย์อยู่ในไลฟ์สดนะตอนนี้ก็มาทำเองเรียนเองนะครับก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับผม
ในไลฟ์สด
ก็ วันนี้เราสอนนอกสถานที่นะครับมาสอนถึงบ้านผู้เรียนเลยนะครับผมวันนี้ก็ พี่นันเดินทางมาจากจังหวัดสตูลนะครับมาเรียนที่อำเภอสามพรานนะครับก็คือบ้านน้องชายนะครับผม ก็วันนี้สวัสดีครับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมสวัสดีครับ ชื่อเพราะชื่อดีจังเลยฝันให้ไกลไปให้ถึงไปฝันให้ไกล ไปใกล้ถึง <laughs> ถ้าเปลี่ยนไปให้ถึงเนี่ยจะเยี่ยมเลย <laughs> ไปใกล้ถึงมันไม่ถึงสักที <laughs> แซวนะผมแซวนะ <laughs> แซวแซวแซวนะครับ ชื่อดีชื่อดีนะครับ แต่พี่นันเองเนี่ยนะครับก็จะไปทำขายที่ไหนนะพี่นันนะ
ที่โคราชก่อนเราจะไปสตูล
หลักๆเลยก็คือบ้านอยู่ที่สตูลนะครับผมก็จะไปทำขายที่สตูลแต่ว่า พี่นันเองเนี่ยก็จะไปเยี่ยมบ้านที่โคราชก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะไปทำที่โคราชก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็ไปลุยที่สตูลเลยใช่ไหมพี่
ใช่
นะครับ ก็จริงๆแล้วพี่นันเองเนี่ยคือติดตามอาจารย์มาสักพักแล้วเนาะพี่นันเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถึงปียังพี่
ไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
เกือบแล้วนะ
เกือบไหม
ได้
หลายเดือนใช่ไหม
หลายเดือนอยู่ค่ะ
หลายเดือนหลายเดือนนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็มีจังหวะนะครับมีโอกาสที่ดีก็เลยได้ ขึ้นมาเรียนนะครับผมสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก็แต่ว่าพี่นันเองเนี่ยนะยังไม่เคยกินนะพี่นันเนาะ
ยังไม่เคยกินดูอย่างเดียว
ดูอย่างเดียว ดูอย่างเดียวแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าอร่อย
เห็นอาจารย์สอนใน <laughs> เห็นลูกค้าเขาก็ชมมาว่า
<laughs> ครับ
อร่อยนิ่ม ค่ะ
สวัสดีพี่กุลทองนะคะชื่อเพราะมากเลย
เพราะของอาจารย์ไม่เหมือนใคร
พี่กุณทองสวัสดีครับหอมอร่อยมากๆ
อ่ะพี่กุลทอง ขอบคุณค่ะ
ชื่อเพราะมาก
คุณทอง
<laughs> ชื่อเพราะมากเลย
นั่งได้แต่ยังรู้
ก็ พี่นันเองเนี่ยนะครับ ไม่เคยกินนะครับ แต่เคยแต่ดูอย่างเดียว
ไม่เคยกินดูอย่างเดียว
นี่เป็นครั้งแรกที่เคยกินแล้วเป็นยังไงรสชาติชอบไหมครับ
ชอบค่ะถูกใจ อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ อร่อยมากแซ่บแซ่บไรปะ
นุ่มแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ <laughs> อร่อยมากอร่อยมากนะครับนี่ก็จะมีหลายแพ็กเกจให้ดูด้วยนะครับ
นุ่มนุ่มหอมหอม หวานพอดี
วันนี้แล้วก็ สอนพี่นันวันนี้ก็คือ สอนจับมือทำเลยนะครับ วันนี้จับมือจริงๆ
จับมือจริง
<laughs> จับมือจริงๆนะครับบอกทำได้แน่นอนวันนี้นี่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้พี่นันแกเมื่อยแขนข้างหนึ่งนะ
ๆอืม
นั่งรถมานานแล้วก็แขนเหน็บชานะครับ
ล็อก
ผมมาจากใต้นะ แขนเหน็บชา แต่ก็มีมานะนะครับ <laughs> มีความพยายามนะครับ วันนี้ก็ทำได้จนสวยแล้วขนมนะครับสวย อ๋อฝันไกลครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามมานะหนึ่งแล้วนะครับ รอสามีทำเรื่องฟอกไต
อ้าว
ยินดีครับ ยินดีมากๆเลยครับ ขอให้สามีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝันให้ไกลนะครับ ผมขอให้แข็งแรงนะครับ ขอให้แข็งแรงนะครับ ขอให้หายไวๆนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ นี่
หล่น
เป็นไงวันนี้อาจารย์สอนดีไหม
อาจารย์สอนดีมากค่ะ
พี่นัน
นี่ ไม่ได้เตรียมกันก่อนเลยนะคะเนี่ย
ไม่ได้เตรียมแล้วถามว่าอาจารย์สอนดีไหม
อาจารย์ อาจารย์สอนดีมากอาจารย์ใจดีมาก
<laughs> คือเน้นจนกว่าทำได้จริงๆนะท่านผู้ชมเน้นจนกว่าทำได้จริงๆนะครับ
ใช่ อาจารย์ไม่ดุ
ไม่ดุเลยใช่ไหมครับ
ไม่ดุเลยค่ะ
นี่ คือ แต่ว่าพี่นันเนี่ย จะไปขายที่สตูลเนี่ยผมยังไม่รู้นะว่าจะไปขายจุดไหน แต่ถ้าเกิดว่า พี่นันได้ที่เนาะสมมุตินะ
ค่ะ
พอไปถึงสตูลแล้วได้ที่ลงได้ที่ขายมีตลาดมีอะไรเงี้ยแจ้งทางอาจารย์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
อาจารย์จะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ผมว่าขายที่ไหน
วันนี้ขายได้แล้วนะ
วันนี้ขายได้ <laughs> ขนาดนี้เรา
วันนี้
มาสอนที่นี่ก็มีคนมาขอซื้อนะครับผมมันหอมมันหอม
ขายได้แล้วค่ะ
หอมเนาะมันหอม พออบปุ๊บมันก็จะหอมไปบ้านนั้นบ้านนี้
เขาก็จะเดินมาซื้อกันพร้อม
หอมหอมไหมพี่ หอมเนาะ <laughs> หอมหอม
ส่วนใครที่อยู่ภาคอีสานนะคะ
ครับ
วันที่3 ถึงวันที่7ที่6 เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เรามีไปทำโรงทานนะคะโรงทานเป็นขนมไข่แล้วก็ขนมคาเทลล่า
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ
วอฟเฟิลนะคะ 3 อย่าง
ครับผมสามอย่าง
ใครอยากชิม
ใครอยากกินฟรี
หรืออยากจะไปร่วมทำบุญไปได้เลยนะคะที่อำเภอบ้านผือ
ครับ ครับผม
จังหวัดอุดรธานีวัด
ดอน
ใช่ครับใช่ครับ
ป่าบ้านค้อนะคะสำหรับคนที่อยู่อีสานเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ท่านใดที่อยากจะชิมขนมหรืออยากจะกินขนมนะครับ ก็ ไปได้นะครับ ที่อำเภอบ้านผือนะครับ เราจะไปทำขนมแจกกันทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่4 5 6 7
เอาอันนั้นจับอันนั้นขึ้นด้วย
จับขึ้นหน่อยมันจะโดนความร้อน
จับขึ้นจับขึ้น
ตรงเนี้ย มันจะไหม้มันจะไหม้ นะครับผม
อันนี้คนดูเยอะอยู่นะ
อืม
10,000 แซวแซว
<laughs> ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนภาคอีสานนี่เราเดินทางไปตั้งแต่วันที่3เราจะทำขนมวันที่4วันที่5วันที่6นะครับเราจะทำขนมทั้งหมด3วันนะครับ
3วัน
ก็ท่านใดที่อยู่ทางภาคอีสานที่อยากจะให้เราไปสอนนะครับ เราก็สามารถที่จะไปสอนท่านได้นะครับ
ช่วงบ่ายนะคะ
ในช่วงจังหวะนั้นนะครับ ผมก็ ทักอาจารย์มาก่อนนะครับ อยากจะให้ไปสอนก็ทักมาก่อน จะได้เตรียมอุปกรณ์ไปให้นะครับ
หรืออยากจะมาเรียนที่วัดป่าบ้านค้อก็ได้นะ
นี่ <laughs> ครับ
เราไม่คิดค่าเดินทางเพิ่มเติมเพราะเราก็ไปทำบุญตรงนั้นแล้วนะคะ
ใช่ใช่ ทำบุญอยู่แล้วทำบุญอยู่แล้วนะครับผม
คิดเฉพาะค่าคอร์สเรียนที่ท่านเลือกนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็
ลองดูนะ
แล้วก็ส่วนภาคใต้นะอาจารย์จะเดินทางไปภาคใต้ช่วงเดือนมีนานะดูก่อนว่าช่วงกลางๆเดือนนะครับผมก็
หลังจากว่าง
ใช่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 หลังจากว่างก่อนนะครับเดือนมีนาไปแน่นอนนะครับ
5 วัน กลางเดือนนะ
กลางเดือนนะครับผมก็จะ
มีสอนสุราษฎร์กับกระบี่นะคะ
ใช่ ใช่ครับมีสอนจังหวัดสุราษฎร์กระบี่มีขนมไข่เตาไฟฟ้ากับคาเทล่านะครับ แล้วก็ ส่วนท่านใดที่อยู่ทางภาคใต้นะครับก็ยินดีมากๆนะครับถ้าสนใจที่อยากจะเรียนนะครับเดี๋ยวอาจารย์เดินทางไปสอนถึงบ้านได้นะครับสอน private ส่วนตัวแบบนี้เลยนะครับผมแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าในระหว่างสอนเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแบบว่าถ้าบางคนกลัวจำไม่ได้กลัวจำไม่เก่งอะไรเงี้ยถ้าอายุเยอะแล้วนะ <laughs> สามารถพาลูกมาช่วยดูได้นะ
อืม
<laughs> ให้บางคนอยากเรียนนะอายุเยอะๆอะไรเงี้ย
จำได้ค่ะจำได้
ปั่นแป้งยากไหมคะวันนี้สัมภาษณ์นิดนึง
ไม่ยากค่ะ ไม่ยากค่ะ
ยากไหม
ง่ายเนาะ
ก่อนที่จะเรียนคิดยากไหม
ง่าย ไม่ <laughs> บ่คิดอย่างเลย <laughs> พอเห็นอยู่แล้วว่าอาจารย์
คิดยากว่าก่อนจะเรียนนะ บ่คิดยาก เห็นไหม
สอนเก่ง
คิดว่ามันไม่ยากมันก็เลยไม่ยากใช่ไหม
ใช่
<laughs> คิดบวกคิดบวก
เมื่อคืนเราก็มีสอนที่บ้านนะคะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สด
ใช่ใช่ เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมเราสอนที่บ้านนะครับเสร็จประมาณ2
เสร็จดึกแล้ว
ทุ่มกว่าๆนะครับผมเมื่อคืนนี้สอนพี่ใหญ่
นักเรียนบินมาจากภาคใต้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
จังหวัด สงขลาเนาะ
จังหวัดสงขลานะครับผมพี่ใหญ่เดินทางมาจากจังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้เราก็สอนกันถึง2 กับ 3 ทุ่มเลยเมื่อคืนนี้ครับ
เดี๋ยวไว้อัพรูปลงนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหน
ใช่มัวแต่สอนเมื่อคืนนี้เลยไม่ได้ถ่ายโอ้สุกแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไร
เจ๊ใหญ่จากกิมหยงนะคะเจ๊ใหญ่จากกิมหยงของจังหวัดสงขลานะคะ
ใช่ใช่ สงขลานะครับผมสงขลา โอ
เจ๊ใหญ่บอกว่า
้สวย
อร่อยมากเลยอร่อยกว่า
โอ้ย
ขนม
<laughs> หลายๆ
หลายๆเจ้าเลยนะคะ
เราหลาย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 ๆที่ที่เคยกินมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อร่อยจริงไหมพี่วันนี้ ถามจริง
อร่อยจริง
อ่า
อร่อยไหมนะอร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยนะตั้งแต่กินขนมไข่มาเคยกินนุ่มแบบนี้ไหม
อร่อย ไม่ค่ะ
ไม่เลยเนาะ
อันนี้นุ่ม
นี่ นุ่มจริงๆเนาะ
หวานพอดี
หวานพอดีนะครับผม
นุ่มกว่าเนื้อเค้กไหม
บริการดีไหมครับพี่
บริการก็ดี
บริการ
ลูกค้า VIP ก็บอกผ่าน <laughs> ไปแล้วไปนอนแล้ว
<laughs> ลูกค้า VIP
อ๋อลูกค้า VIP ใช่ไหม
<laughs>
ตัวเล็ก
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เรามาสอนนอกสถานที่นะครับผมเรามาสอนที่อำเภอสามพรานนะครับ อำเภอสามพรานนะครับก็ นครปฐมไหมครับอำเภอสามพรานเนี่ย
ใช่
นครปฐมค่ะ
นครปฐม อำเภอสามพรานนะครับ เราก็ มาสอนพี่นันนะครับ แต่ว่าพี่นันไม่ได้อยู่ที่นี่นะ พี่นันอยู่ที่สตูลนะครับ อยู่ที่สตูลแล้วก็เรียนเสร็จเดี๋ยวพี่นันก็จะไปขายที่สตูลนะครับผม
ท่านใดที่ไม่สะดวกมากรุงเทพก็เราไปสอนได้นะ
ใช่ใช่ท่านใดที่ไม่สะดวกมากรุงเทพเราก็สามารถเดินทางมาสอนได้นะท่านผู้ชมนะ
มีพี่ที่อยู่สุรินทร์หนึ่งท่านด้วยแต่อาจารย์ไม่ได้โทรกลับเดี๋ยวโทรไปนะ สอบถามเรื่องเรียน
<laughs> ทักทายอาจารย์มาเยอะเลยช่วงนี้ถ้าตกขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าอาจารย์ไม่ได้โทรกลับเนาะบางทีหลายคนนะครับ
โทรมาย้ำได้นะคะ โทรมาได้
ใช่โทรมาได้
เพราะว่าช่วงนี้ติดสอนทุกวันเลย
แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไว้ได้นะไม่ซีเรียสนะท่านผู้ชมนะอย่างพี่นันเนี่ย ก็ถามมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมก่อนที่จะเรียนพี่นันก็ จิ้มออกไปเลยครับพี่นันตรงนี้
พี่นันมีมัดจำขนมคาเทลล่าแล้วนะคะเพียงแต่ว่าขอทำขนมไข่ก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่
นี่นะครับอย่างนี้เลยพี่นัน
ตลาดอยู่แล้วก็เรียนขนมคาเทลล่าเพิ่มใช่ไหมคะพี่นัน
โอเค
ใช่ค่ะ
เงินมัดจำก็เอาไว้ตรงนั้นก่อน
เอาไว้ก่อน
อยากได้ส่วนลดนะสิ
<laughs> ใช่แล้ว <laughs> เห็นอาจารย์บอกมีส่วนลด ก็เลยรีบ
พอช่วงกลางปีนี้ คัตเทล่านี้จะปรับเป็น 49,000 นะท่านผู้ชมนะ คือราคาของมันขึ้นทุกอย่างมันขึ้นเฉพาะคัตเทล่านะเฉพาะคัตเทล่าเราจะปรับราคานะครับผมคัตเทล่า พี่นันคิดในใจจะได้ราคาเดิมไหม <laughs> ได้ก็มาจำมาแล้ว
เดี๋ยวไว้ประชาสัมพันธ์ไลฟ์สดเนาะ คาเทลล่านี่เดี๋ยวมาฟังโปรดีๆในอันนี้นะ
ใช่ ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นราคาเปิดตัวอยู่นะคัตเทล่า
นี่ทำโรงทานเนาะโรงทานเดี๋ยวจะไลฟ์สดทำขนมทั้งวันนะคะ
ใช่ใช่ คัตเทล่าเป็นราคาเปิดตัวอยู่ตอนนี้ก็ไม่แพงครับไม่แพงนะครับ แต่ว่าในส่วนท่านใดที่แบบ สนใจขนมไข่ก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ พูดคุยกันได้นะพูดคุยกันได้นะครับผ่านไลฟ์นี้นะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผม
ไส้อะไรดีคะ
เอาเลือก fruit salad เลยก็ได้ครับ fruit salad
เดี๋ยวมาดูนะคะอันนี้
เดี๋ยวมาดูขนมนะครับกล่องขนมสวยงามมากนี่ท่านผู้ชม นี
ขายออกไปแล้ว
่ คือขนมนี่เราก็ทำใส่กล่องได้หลายรูปแบบนะครับผม
39 ถึง 40 บาทนะคะอันนี้ไม่แพงนะ
ไม่ว่าจะเป็นกล่อง ใช่ไม่ว่าจะเป็นกล่องใสขายตามตลาดทั่วไปหรือว่ากล่องที่เป็นแบบว่าเราอยากจะขายแบบในห้างในอะไรได้หมดนะครับเห็นไหมครับ
นี่สวย
สวยงามมากนะครับดูแล้วน่าทานมาก นี่หยอดต่อเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ขนมก็จะตกอยู่ที่ชิ้นละ3 บาทนะคะ
ใช่ใช่
12 ชิ้นก็
12 ชิ้น49 บาท 45 ถึง 49 แล้วขึ้นอยู่กับตลาด
46 45 แล้วก็ที่เหลือก็เป็นค่าแพ็กเกจนะคะ
ค่าแพ็กเกจใช่ใช่ใช่ค่าแพ็กเกจ
แต่ 45 ก็ดูไม่แพงนะคะหรือ 50แล้วแต่ตลาดเนาะ
ครับผม แล้วแต่ตลาดแล้วแต่ว่าค่าเช่าที่ <laughs> เพราะบางตลาดค่าเช่าที่บางทีก็แพงนะท่านผู้ชม
ยกอันนี้ไปดูใกล้ๆไหมตามหยอด
ได้ยกขึ้นมาได้เลยครับจับขึ้นมาได้เลยมาดู
สวยๆหน่อยนะคะไลฟ์หน่อยนะ
<laughs> มือสั่นอยู่เลย
แซวพี่นัน
<laughs>
อาจารย์น่าจะมีคลาสผ่อนครบก่อนแล้วค่อยเรียน
ใช่
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีอย่างเงี้ยนอกรอบได้นะคะหมายความว่าทักอาจารย์มาส่วนตัวมีนะอาจารย์มีเคยมีอยู่หลายท่านอยู่นะก็คือ
ทักอาจารย์มาดูก่อนได้นะ ทักมาดูก่อนทักมาดูก่อน
ผ่อน
ฝันให้ไกลไปใกล้ถึง
มีอยู่ท่านหนึ่งผ่อนวันละ200วันละ200
นะ ทักอาจารย์มาก่อนก็ได้
พอครบแล้วก็คือส่งสูตรส่งอุปกรณ์ได้นะคะ
มาคุยทักมาคุยกันก่อนได้ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าอาจารย์ใจดี
อาจารย์ใจดีค่ะ
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสคุยกันก่อนได้นะครับผม
อย่าลืมทักมาส่วนตัวเลยนะถ้าต้องการแบบผ่อนนะคะ
ใช่ใช่ โอ้หยอดสวยนะเนี่ย เนี่ยพอไลฟ์ปุ๊บหยอดสวยเลยนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเราทำพวกหน้าอย่างเงี้ยกำลังดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าทำสอดไส้เมื่อไหร่เนี่ย
ทำไส้ต้องลด
ต้องลดแป้งลงนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราเพิ่มไส้ไปเนี่ยพื้นที่มันจะเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
โอเคทำสวยแล้ว
โอเค 2.5 นาที ปิดฝาลงนะครับผม รอประมาณ2 นาทีครึ่ง2 นาทีแหละจริงๆไม่ถึงครึ่งหรอกเพราะว่าเวลาในเครื่องมันจะเดินเร็วกว่าเวลาจริงนะครับผมเวลาในเครื่องมันจะเดินเร็วกว่าเวลาจริงนะครับ
เนี่ยเฮงๆแล้ว
ในช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยท่านผู้ชม ภาคอีสานนะภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออก อะไรก็แล้วแต่นะครับผมทุกภาคเลยนะครับ ช่วงเป็นเด็กปิดเทอมเนาะอาจารย์ก็จะสามารถเดินทางไปสอนได้ยาวๆนะ ท่านใดที่แบบอยากให้อาจารย์ไปสอนที่บ้านนี้ยาวได้เลยนะครับไปเรียนที่บ้านไปสอนที่บ้านตัวเองเนี่ยก็คือแบบอาจารย์สามารถเดินทางไปได้นะครับ
ค่าเดินทางก็ไม่บวกเยอะนะ
ครับผม
เราลดให้ได้เนาะถ้าเกิดว่าร่วมพูดคุยทักโทรมาถามรายละเอียดก่อนได้
ครับ ถ้าลักษณะก็คือว่าถ้ามันแบบมีหลายๆคนอะไรเงี้ยอย่างเช่น เราไปทางภาคใต้เงี้ยมีสุราษฎร์มีกระบี่ถ้ามี หาดใหญ่ถ้ามีนครถ้ามีนู่นนั่นขึ้นมาปุ๊บมีค่าเดินทางมันก็จะค่อยๆหารกันนะครับ
3 คนขึ้นไป แค่ 1,000 5,000 เดียว
หารกันลงมาอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบว่าประหยัดขึ้น นะ ชอบไหมครับพี่วันนี้พี่นันชอบเนาะ
ชอบค่ะ <laughs> รอมาตั้งนาน
ชอบชอบชอบนะครับ <laughs> รอมาตั้งนาน
รอมาตั้งนาน
แต่อย่าลืมนะ ถ้าได้ที่ที่สตูลแล้วอาจารย์จะโปรโมทช่วยนะครับผมว่าขายตรงไหนนะครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะได้ ค่ะ
ช่วยกันทำมาหากิน
แบบเตาแก๊สก็มีนะคะถ้าสำหรับคนที่แบบชอบแก๊ส
ใช่ ใช่คนที่ชอบ original ชอบแบบ
นะคะ
เขาเรียกว่าอะไรโบราณโอ้สุกแล้ว
สวยไหมสุกไหม
สวยมาก ชอบแบบโบราณก็กินสามารถที่จะใช้แบบแก๊สได้นะครับ
เอาตะแกรงมาเลยค่ะโอเค
อืม
สวยสวยสวย นี่
ตะแกรงต้องมีตะแกรงเล็กสักหนึ่งชุดนะคะคุณนันไว้สำหรับแบบ ถือ
อันนี้อาจารย์ให้ตะแกรงใหญ่นี่พิเศษก็แบบว่าพรีเมียมวะ
ขนม
พรีเมียม
ลูกศิษย์พรีเมียม คือที่บอกว่าพรีเมียมเนี่ยคือพี่นันเนี่ย นั่งรถมาจากภาคใต้นะครับแล้วก็มาถึงสายใต้ใช่ไหมพี่
สายใต้
ถึงสายใต้แต่ว่าพี่นันเนี่ยแขนชาขาชานะครับอาจจะนั่งทับตัวเองเดินไม่ออก
ชา เดินไม่ออก
แขนยกอะไรไม่ค่อยขึ้นเนี่ยผมก็เลยเวลา สอนพี่นันวันนี้ผมก็เลยบริการเต็มที่เลย <laughs> ในที่ว่าช่วยยกของให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยยกให้
นะครับผม ก็เลยแซวพี่นันว่าเป็นลูกศิษย์พรีเมียม
นึกว่าจะพิการไปซะแล้ว
โอ้สวย
ดีนะลงรถแล้วไม่ล้มนะเนี่ย
พยุงตัวเอง
พยุงตัวเองเนี่ย
พยุงรู้สึกตัวแต่ว่า
ยังมีสติยังมีสติโอเค
รู้สึกตัวหมด
เอางาไอ้ไม่ใช่สิงา ลูกเกดอีกลูกเกดอีกกำลังดี
นี่นะคะ
ลูกเกดสวย
กล้องนี้มันก็จะใส่นะ
ลูกเกดสวย โอ้สงสัยท่านผู้ชม กลับไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้มาเยอะๆแล้วไปไหนกันแล้วครับเนี่ยไปกินข้าว
ใช้แก๊สกับไฟฟ้ารสชาติของขนมเหมือนกันไหมคะ
อ๋อรสชาตินะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกัน
รสชาติเหมือนกัน ต่างแค่ความละมุนนะ
ใช่ใช่รสชาติแก๊สกับรสชาติไฟฟ้านี่รสชาติเหมือนกันเลยนะครับจะแตกต่างกัน ตรงที่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยขนมมันจะค่อนข้างที่จะสุกเร็วกว่าไฟฟ้านิดนึงแต่ไม่นานมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยขนมจะมีความนุ่มกว่าไฟฟ้าหน่อยนึงนะครับแต่รสชาติเหมือนกันรสชาติเหมือนกันนะครับผม
จะนุ่มกว่า แต่ไฟฟ้าจะสะดวกสบายนะคะใช้งานง่าย
แต่ไฟฟ้าเนี่ย เอาตรงๆนะครับท่านผู้ชม ที่อยู่ในไลฟ์นะครับผมที่คิดดูคลิปนี้อยู่ถ้าเป็นแก๊สกับไฟฟ้าเนี่ย แก๊สสุกเร็วกว่าหน่อยนึงแต่ว่าในเรื่องของการทำกำไรเนี่ยไฟฟ้าทำกำไรได้ดีกว่า แล้วก็ขายง่ายกว่าแก๊สนะครับ
ใช่
ขายง่ายกว่าแก๊สเพราะว่าแก๊สเนี่ย มันเป็น original มันเป็นโบราณมันเป็นรูปทรงโบราณมาเฟืองมายมมันก็เลยทำให้การ up ราคาเนี่ย มันยาก <laughs> แต่ถ้า
เพราะว่าคนมันชินแบบเดิมๆแล้วนะคะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นรูปทรงแบบใหม่เนี่ยมันจะ up ราคาได้ง่ายนะครับผม
การใช้งานก็ง่ายด้วยเนาะ
อันนี้ ลักษณะของการตลาดเนาะแต่การใช้งานเนี่ยไฟฟ้าจะใช้งานง่ายนะครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับการปรับไฟการควบคุมไฟมันก็จะง่ายแต่แก๊สเนี่ยค่อนข้างที่จะมือใหม่แต่มันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่มือใหม่แก๊สเนี่ย
แคบปะ
แต่มือใหม่แก๊สเนี่ยบางทีอาจจะปรับไฟไม่ค่อยคล่องแต่ พอคนที่แบบว่าปรับคล่องแล้วมันก็จะเก่งเนาะของแก๊สนะครับ
จริงๆมันมีไส้เยอะนะน้องเขาเราไม่ได้
ใช่
เราไม่ได้
ใส่
ใช่
ทำ
ไส้ครบ
วันนี้เราใส่ไส้นิดเดียว
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องยก ส่งอุปกรณ์ไปที่โคราชต่อไง
ใช่ใช่
เปิดแค่3ไส้เอง
หรือว่าจะเปิดที่นี่สักสาขาหนึ่งก็ค่ะ
<laughs> บริหารเวลาไม่ถูกเลยทั้งจักรทั้งอันนี้
แล้วก็อุปกรณ์ก็ไปที่นู่น ไม่
ทั้งเย็บผ้าทั้งขายขนม
เราก็รับทำวันละ2สูตรนะกำไรวันละ500แล้วอะ2สูตรอะ จริง เสร็จปุ๊บชุดนี้อยู่ที่นี่อีกชุดนึงก็ส่งไปที่โคราชโอเคอยู่นะ
ให้คนขับวินเป็นคนเอาไปขาย <laughs> คนจะทำที่บ้านแล้วให้คน
ได้อยู่นะ
ใช่
อันนี้ก็ให้ขนมได้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ขายแต่ถ้าเรามีป้ายหน่อยก็ทำหน้าบ้านก็ work นะขนมไข่สอดไส้อะไรเงี้ย คือบางทีไม่มีป้ายคนไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไร
บางทีเขายังมาด้อมๆมองๆเลยทำอะไรกันนะ
ใช่
ทำอะไรกันเนาะหอมๆนี่เดี๋ยว
เรา บางทีเราอาจจะรับทำตามออเดอร์ไปงานเลี้ยงงานบุญได้หมดเลย
รอบนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำความสะอาดเตานะพี่นันนะ
อาชีพเสริม
ค่ะ
หมดแล้ว
นี่
หมดแล้ว
แล้วแป้งก็เก็บได้ค้างคืนได้
หยอดสวยนะพูดถึงน่าอยู่
ตีแป้งไว้ค้างคืนตอน
เนี่ยมือยังไม่เที่ยงจริง
มือยังไม่เที่ยงนะครับ
เช้ามัน
มือยัง
ท่านผู้ชมเข้าใจไหมครับมือยังไม่เที่ยง
มือยังไม่เที่ยง
มือยังไม่เที่ยง
มือยังไม่ทันเที่ยง
มือยังไม่เที่ยง
ยังจัง
เปิดไฟ โอเคเลย
น่ารักมากครับพี่นัน เป็นคนสองเขาเรียกว่าสองภาค
สองที่
สองภาคภาคใต้กับภาคอีสาน
<laughs> สรุปคือไม่ใช่คนใต้ใช่ไหมคะเพราะพูดภาษา
ไม่ใช่คนใต้
ไม่ใช่
อีสานแบบว่า
ไม่ใช่
คนอีสาน
คนอีสานเลยใช่ไหม่
พี นันเป็นคนโคราชไปได้
แต่ว่าแฟนใช่ไหม
แฟนที่สตูล
ตูน
ใช่
นะครับผมได้แฟนที่สตูลสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
อีสานใต้ใช่ไหม
อีสานใต้
วันนี้เราสอนทำขนมไข่เตาไฟฟ้านะครับเตาแบบไฟฟ้านะครับวันนี้เราพี่นันนะครับเดินทางมาจากจังหวัดสตูลนะครับผมวันนี้เราก็
อีสานใต้
มาสอนที่สามพรานเป็นบ้านของน้องชายพี่นันเองนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับท่านใดที่สนใจ อยากจะให้อาจารย์ไปสอนถึงบ้านแบบนี้นะครับก็ยินดีนะครับผมช่วงปิดเทอมเนี่ยดีมากๆเลยเพราะว่าอาจารย์ลูกปิดเทอมแล้วนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปสอนต่างจังหวัดได้แบบ ยาวเลย <laughs> อาจารย์ไปยาวได้เลยนะครับไม่ต้องห่วง โรงเรียนลูกแล้วนะครับผมช่วงปิดเทอมนะครับก็ยินดีมากๆท่านใดที่อยากจะให้ไปสอนถึงบ้านนะครับอาจารย์ไปได้เลยหรือว่าท่านใดที่ลูกปิดเทอมแล้วอยากจะมาเที่ยวกรุงเทพ มาเรียนทำขนมด้วยมาที่บ้านอาจารย์ก็ได้ยินดีนะครับผม
กลางเดือนลงใต้นะคะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะคะก็จะมีสุราษฎร์กับกระบี่นะ
กลางเดือนลงใต้ ครับ ครับ
กระบี่ก็จะเรียนขนมคาทูล่า
ครับ
สุราษฎร์ก็จะเป็นขนมไข่เตาไฟฟ้านะคะ
ครับเตาไฟฟ้าครับผมอ่า
อยู่จังหวัดใกล้เคียงทักทายได้เนาะ
ใช่ใช่
สตูลหาดใหญ่ภูเก็ตพังงาประจวบไปหมดเลยนะ
โอ้สวย
โอ้ชิ้นใหญ่โอเค
หยอดเห็นไหมถ้าเราเร็วมันจะฟูใช่ไหม <laughs> มันคล่องขึ้นไงมันจะฟู
ถ้าเราหยอดเร็วๆมันจะเป็นรูปไข่
มันจะสวยฟูนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของขนมนะครับผม ถ้าเราช้ามันก็จะเหี่ยวนะครับผม พี่นันหัวเราะ
กล่องหมดหรือยังคะกล่องเอาอยู่
ยัง
อ๋อ
ใส่
แต่กล่องพอดีเลย
อ๋อเหลือกล่อง
ได้สองอีกสอง
ได้สองกล่องแต่หมดแล้ว
แป้งหมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
ของอีกรอบไหม
หมดละเหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อยได้นิดหน่อยครับได้นิดหน่อย
ใช้ให้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยน่าจะได้ประมาณสัก4 ชิ้น 5ชิ้น
สอบถามมีคำถามอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
พูดคุยกันได้นะท่านผู้ชมนะ
หรือคนที่เรียนออนไลน์ก็สอบถามได้ค่ะ
ครับผม โอ้พี่นันทำสวยเลยนะพอใจยังวันนี้
พอใจแล้ว
ขนมขนาดนี้ไม่พอใจนี่อาจารย์งงเลยนะเนี่ย <laughs> พอใจเป็นอย่างยิ่งเนาะ
เนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ย
ขนมสวยมากวันนี้ขนมสวยมากนะครับ พี่นันทำสวยมาก
สวยเนียนนุ่มละมุนมาก
ทำขนมสวยทำขนม โอเคมากเลยนะครับพี่นันวันนี้โอ้โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นเอโชว์หน่อยโชว์หน่อยยกขนมโชว์เขาหน่อย
โชว์หน่อยสุดท้ายสุดท้ายลูกสุดท้าย
โอ้ย นี่
<laughs> ก็เนาะเดี๋ยวยังไงนะครับพี่นันดูกล้องแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะลาท่านผู้ชมวันนี้พี่นันโอเคทำได้นะครับ
ค่ะ ทำได้ค่ะ
ทำได้ชอบนะครับวันนี้เนาะ อาจารย์สอนโอเคไหมครับ
โอเคมากอาจารย์ใจดี
ถ้าคนพี่นันบอกหน่อยถ้าคนที่แบบมันมีหลายคนที่เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำไม่ได้ไง
ค่ะ ทำได้ค่ะเนี่ย <laughs> ขนาดพี่ยังทำได้เลย
<laughs> พี่นันพูดตรงๆเลย
มีเทคนิคอ่ะก็คือตีแป้งเราก็จะบอกเทคนิคทุกอย่างนะพี่นัน
อ่า ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ใช่
ทำให้แบบว่าเข้าใจได้ง่ายนะคะ
อาจารย์บอกหมดทุกอย่าง
ครับผม
คน
เลย
ครับผม
นั่งฟังยังเข้าใจเลย นี่ โอเคโอเคจบแล้วจบแล้วแค่เนี้ย
<laughs> คนนั่งฟังยังเข้าใจอ่ะ
คนไม่ได้ปฏิบัติยังเข้าใจ
<laughs>
ยัง
แล้วอ่ะ
เออสุดยอดมากเลยครับ
เข้าใจ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็คือชุดหนึ่งใช่ไหม
<laughs> นะผมยังไงก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอไลฟ์สดกันรอบหน้านะครับผมก็ยังไงขอให้พี่นันสุขภาพแข็งแรงนะพี่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับผมก็เฮงๆรวยๆกันนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเฮงๆรวยกันทุกท่านนะครับก็ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ